สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ มาซ้ำหมายหนูครับ หมายป่ายะพงข้องใจครับ ก็เลยมาซ้ำดู กลับมาสิบหลังพอดีครับ ก็เป็นกับเหล็กเราเหมือนเดิมครับ นี่ครับหมายป่ายะพงข้องใจครับมีรอยหนูกัดเต็มเลย ลองดูครับว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า ไปครับไปลองใส่กันเลยครับฮะลูกมันโตยัง เออเดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดู
หอยกัดปะ
นี่งี้
ลูกมันแลนทัวป่ะตรงทางนั้น
มัน
ทางมันแลนแม่งขี้เต็มอ่ะ
มัน แล้วปลามันกว้างนะวะ
ขี้แม่งกระจายเต็มเลย
ปลามันกว้าง
เลยดักในตรงทางมันไว้มันมีทางมันเที่ยวอยู่ เยี่ยมันดักตรงไหนของมันวะนะ
นู่นน่ะตรงข้างปลากล้วย
ลองไปมาไว้นู้น
อืม นี่ครับหลังแรกของเรา นี่ครับเหยื่อก็เป็นมะกอสุกเหมือนเดิมครับผม ไปครับ มากับเพื่อนอีกสองคนครับผม นี่ครับ หลังเลิกงาน เพื่อนอีกคนนึงตะโกนมาบอกว่า เจอลูกนกเขาครับ ไปดูกันครับ ว่าเป็นนกเขาอะไร
แล้วกูมองไป
เนี่ย ไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบ่อแล้วก็เห็นตัวเมียกกอยู่
เออลูกมันตัวขนาดไหนละ
โอ้ แต่มันก็ออกผลไปดูดิ
ไป เนี่ยต้นไหน เพื่อนเจอลูกนกเขาครับ มึงเพิ่งเพิ่งออกมั้งเนี่ย ตัว
มันใช่ป่ะ
ฮะ
ใช่นกเขาป่ะ
เออนกเขาใหญ่ อู้จะเลี้ยงร้อนหรือว่ารุ่นนี้อะ
ไม่รู้เขาเจอมาแล้วอ่ะ เห็นตัวเนี้ยกูยืนอยู่ตรงนี้กูจะ จะไปจับมันแหละแม่มันแหละ
อีกสามสี่วันนี้ถ้าเกิดมันบ่ทิ้งลูกนะไปจกไปเลี้ยงเลยเนี่ยอีก
ว่าทิ้งแน่
เนี่ยเจอมันแล้วมันชอบจะจิกลูกเลย ลูกนกเขาใหญ่ครับเพื่อนๆ มันดักหนูแล้วเพื่อนเจอครับ อาจารย์นกเขาใหญ่คนไหน รู้บอกนะครับรุ่นนี้ถ้าเรามาเจอรังแล้วแม่มันจะทิ้งหรือเปล่าครับเนี่ยแม่มันจะเขี่ยตกรังหรือเปล่า ลูกนกเขาใหญ่ครับ ฝากเมนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับไปรอดักหนูก่อนครับผม หลังสองของเราครับทุกคน ป่ายาโพงทั้งนั้นเลยครับนี่ หมายสวยๆเลย โอ้แต่แปลกครับ งวดที่แล้วมาไม่ได้ตัวครับ ไม่มีสักตัวเลยครับ นี่ครับหลังที่สองของเรา แสงล่างโล่งๆเลยครับ น่าจะมีตัวอยู่ ไปครับใส่หลังต่อไปกัน ไม่มีรอยหนูเลยครับทุกคนเปลี่ยนที่ครับไปครับผม โอ้รอยหนูหายากครับไม่มีรอยหนูมากัดเลย นี่อีกหนึ่งหลังครับเพื่อนๆโหตั้งนานแล้วเพิ่งจะใส่ได้ หลังนี้หลังแค่สามครับหาที่ใส่ยากเลยครับ ป่ามันกว้างครับโอ้โหนู่นนะทุกคนดู แล้วหนูมันกระจายกันอยู่ครับ หนูเยอะนะครับ ไปครับใส่กันต่อครับ โหเดี๋ยวข้ามก่อนครับผม อีกหนึ่งหลังครับเพื่อนๆใส่บ่ไกลกันครับหลังนั้นอยู่แค่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยไม้ขาวๆนี่ครับเนี่ย ถ้าบ่ใส่อย่างนี้ก็บ่ได้ครับ จะค่ำแล้วครับผม เลิกงานห้าโมงกว่าจะเตรียมอุปกรณ์อีก กว่าจะหาทางอีกครับผม ไปครับเดี๋ยวผมขอใส่ให้มันแล้วก่อนครับทุกคน โอเคครับทุกคน ใส่เสร็จแล้วครับ หลังสุดท้ายเรา แล้วก็ตรงนู้นครับเห็นไหมไม้ขาวๆดักไปแหวกดูป่าหญ้าพงแล้วมันบ่คือครับ บ่มีทางหนูเลยตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ยังจะน่าลุ้นกว่าตรงป่าหญ้าพงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้กี่แต้ม ว่าจะมีแต้มให้ทุกคนได้ดูบ่ ป่าหญ้าพงเราใส่ไว้สองหลังที่เหลือก็จะเป็น นี่ครับโซนป่าหญ้าคนครับเนี่ย ป่ากว้างครับทุกคนนู่นนะดู แล้วหนูมันกระจายครับเพื่อนๆ ทุกคนดูนะป่า ดู โห เป็นป่านะครับเราดูฝั่งนี้ ดู โห เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ว่าจะได้แต้มบ่ ไปครับไปลุ้นกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ พามาเลาะยำหนูครับใส่ไว้เมื่อวาน สิบหลังครับ หมายนี้จะว่าเป็นเปิดหมายใหม่เลยก็ได้ครับเพราะยังไม่เคยดักเลยเพื่อนๆข้างล่างเนี่ย เลาะใส่ตั้งแต่ป่าโพงครับป่าโพงใส่ได้สองหลัง ที่เหลือมาอยู่ตรงป่าเนี่ยเป็นป่าใหญ่ครับ ไปครับ ไปดูไปดูด้วยกัน หมายป่ายาโพงนั้น มันแบบว่าถ้ามันมีรอยกัดนะเพื่อนๆมันก็จะกัดกระจุยเลยนะ กัดแบบ เป็นกอกอไปครับถ้าเกิดไม่มีรอยกัดมันก็ไม่เข้าไม่ไม่มีเลย ไปไปดูครับนี่ สองหลังของเราอยู่บกไกลกัน นี่ ขาวๆนี่ ดูดิ ลั่นให้เราบอ ตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยอ๋อข้างในนี้ โอ้บอลั่นครับเพื่อนๆ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้ลั่นครับ โอ้แต่บ่ได้ตัวครับ อืม สองหลังผ่านไป ไปครับเก็บ นี่ครับสองหลังของเรา พลาดแล้วครับพลาดไปแล้วสอง โอ้จะมีแต้มบ่เนาะ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อ อยู่ข้างนี้อีก หนึ่งหลังครับ นี่ครับข้างในนี้ โอ้โหหลังนี้ก็บอลลั่นครับ เห็นเลย มันน่าโดนจริงๆเลยครับ เก็บก่อนครับ สามหลังแล้วเพื่อน ผมมีตัวเลยครับ ไปครับยังเหลืออีก ข้างหน้านู้นครับ ข้างในนี้ เฮ้ย ลั่นนะทุกคน ลั่นครับหลังนี้ หลังนี้ลั่นหลังนี้ลั่น นี่ไงโอ้โหได้ตัวอีกครับ อือหือ อะไรกันเนี่ย โอ้โห ลั่นแต่บ่ได้ตัว ไปครับลุยกันต่อ สี่หลังแล้ว เป็นป่าอย่างสวยเลยครับแถวนี้ มีรอยกัดด้วยครับรอยกัดหญ้า นี่ครับตรงนี้ ตรงอีกหนึ่งหลัง ดูดิ ติดให้เราบ่ เชือกตึงไหม เอาหลังนี้ก็ลั่นครับ เอา เอา โอ้โหนึกว่าลั่นครับ ไม่ลั่น ดูพี่ครับ เก็บก่อนครับ ใจหายใจคว่ำหมด ไม่ลั่นเลยครับไปดูหลังต่อไปกัน จะบอกได้สักตัวเลยหรือ เหลืออยู่ตรงนี้สองหลัง สองหลังสองหลัง ตรงไหนเนี่ย มัดไว้ตรงนี้ กับเรา โอ้อยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ หนูบออก ไปครับเหลืออีกหลังนึงตรงนี้ แล้วก็ที่เหลืออยู่ป่ายะโพงครับอีกสองหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด กลับเราหายไปหลังนึง โอ้โห ดูครับ บนล้านอีก เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะ นี่ครับเพื่อนๆเก็บมาแล้วครับ อยู่ป่ายะโพงครับ อีกสองหลังสามหลังไปครับไปลุ้นกัน ว่าจะมีแต้มให้บ่ นี่ครับถึงป่าโพงของเราละ อยู่ในนี้หลังนึง โอ้บัวลั่นหรอครับ เห็นแล้วเก็บก่อนครับผม ขาอ่อนเลยเพื่อนๆ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ บติดแม้แต่ตัวเดียว หลังสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับข้างล่างนี้ ลั่นให้บอลั่นให้บอ อ้าว กลับหายครับหลังสุดท้าย พอได้ลุ้นครับ เอาเจอแล้วครับนู่นโอ้โห เพื่อนๆได้ตัวครับมาได้ตัวอยู่หลังสุดท้ายครับป่าโพง นี่ครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห ขาอ่อนเลยครับทุกคน มาได้หลังสุดท้ายครับ นี่ เกือบไม่ได้ตัวแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปซ้ำมันใหม่ครับ เหนื่อยเลย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ ยังโชคดีครับที่ยังมีแต้มและตัวใหญ่ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ใหญ่อยู่ครับ แต่ได้ตัวเดียว